วันนี้ลูกค้าก็ส่งมีดตชดนะ เป็นมีดที่ผลิตให้กับหน่วยงานตชดนะครับผม เอกลักษณ์ของมีดรุ่นนี้ก็คือมันหนาและหนักครับผม โอ้โห แล้วมันหนาแบบปึ๊กๆเลยนะนะครับผมดูความ <laughs> โอ้ดูแก้มมีดนะ หนายิ่งกว่าขวานครับผม มันโอ้ยมันใช้อะไรไม่ได้นะครับผมเนี่ยฮะมันค่อนข้างที่จะใช้งานยากนะดูสันสันหนาสิบมิลนะตัวนี้นะครับผมหนักๆเลย ความคมจากโรงงานนะครับผมไม่ได้เหนียวนะมีดไม่คมครับผมเนี่ยถูๆก็ไม่เข้าเนี่ยเฉือนๆก็ไม่ได้นะครับผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแก้ให้ ครับผมก็หลังจากที่จัดการแก้ไขนะ ก็เคลือบผิว black epoxy แล้วก็ปาดแก้มขึ้นมานะ เพื่อปรับความหนาของแนวคมครับผมเนี่ยฮะแล้วก็ทองเหลืองก็ขัดให้มันขึ้นเงานะนะครับผมเนี่ยสวยเลยนะครับเนี่ยแนวแก้มคมแบบมีการแยกมิติชัดเจนจากใบนะเนี่ยส่วนสันก็เคลือบให้นะครับผมคมลงคมหล่อเคลือบให้หมดนะครับผมเนี่ยฮะปาดเพื่อเพิ่มมิตินะทำองศาให้มันบางลงเพื่อเหมาะกับการใช้งานจริงจังครับผม ความคมนะเนี่ยฮะปรับสมดุลแล้วนะครับผมหามุมกดชืบเนี่ยโอ้โหลากเกือบสุดเลยนะครับผมเนี่ยฮะดูมุมซะก่อนโอ้โหเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ผ่ากระดาษชวาบนี่ฮะผ่าไปสองซีกแล้วสุดยอด กลางวันเงียบสงัดกลางคืนเฝ้าระวังนี่แหละชีวิตชายแดน